สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน กลับพบกับ Channel Trendline_Style กับบทวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอเค เรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ คู่แรกครับ ทองคำในกราฟ สี่ ชั่วโมงครับ เอ่อ จะเห็นว่ายังคงอยู่ที่โซนนี้นะครับ ยังไม่ไปไหนนะครับผม แล้วก็ยังไม่สามารถผ่านโซน supply หรือแนวต้านตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ยังไม่สามารถผ่านได้ ก็ยังคงต้องรอนะครับ รอให้ผ่านโซนนี้นะครับ ขึ้นไปหรือผ่านแนวรับตรงนี้ลงมานะครับ แต่ส่วนตัวครับมองว่าน่าจะลงมากกว่านะครับผม น่าจะมาอย่างนี้มากกว่า ก็ยังไงก็รอนะครับสำหรับทองคำนะครับ ถ้ายังไม่สามารถผ่านทางใดทางหนึ่งได้ก็อย่าเพิ่งเข้าออเดอร์นะครับ จะทำให้มีความเสี่ยงสูงนะครับผม โอเค เรามาดูตัว อี ยู ครับ อี ยู ก็ยังคงสวิงอยู่ในกรอบนี้ครับ ตามที่ให้ไว้สัปดาห์ที่แล้วนะครับ สองสัปดาห์ก็ยังคงอยู่ในกรอบนี้นะครับผม ยังไม่ไปไหน เพราะนั้นยังไงก็ตามนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ รอนะครับ รอที่ขึ้นผ่านด้านนี้นะครับ เหมือนเดิมทุกวันนะครับ กับลงมานะครับ อืม นี่ยังไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค เรามาดูยูฟังครับ ยูฟัง ยูฟังมีการขึ้นมา retest นะครับ retest ในโซน supply ด้านบนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะครับ ในโซนนี้นะครับ มีแท่ง reject ลงมานะครับผม โดยคาดว่านะครับ น่าจะลงมาได้นะครับ ในส่วนตัวยังมองลงอยู่นะครับผม ถ้าเกิดจะขึ้นนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ควรจะเบรกโซนนี้ขึ้นมานะครับ แล้ว break high ขึ้นไปได้นะครับ แต่ส่วนตัวมองว่าลงมากกว่านะครับผม โอเค ต่อมาดูปอนด์ครับ จี ยู จี ยู อันนี้ก็มีการ retest นะครับ มีการ retest แล้วตอนนี้นะครับ ที่โซนสามเหลี่ยมที่เราตีไว้นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้กำลัง retest นะครับ โดยคาดว่าวันนี้นะครับ retest แล้วน่าจะลงมาต่อได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเข้า sell นะครับ ก็ให้เข้าที่โซนนี้นะครับ แล้วก็ เอส แอล ไว้ที่โซนด้านนี้ก็ได้ครับ โซนด้านบนนี้ก็จะมีความปลอดภัยนะครับผม ส่วนขา buy ก็รอเกิด price action นะครับ รอเกิด price action ต่างๆที่โซนนี้นะครับ หรือถ้าโซนนี้รับไม่อยู่นะครับ ก็ลงมาโซนนี้เลยนะครับผม นี่โซนนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดสองเก้า นะครับ โอเค ต่อมาดู ยู เจ ครับ ยู เจ ได้ทำการสร้างกรอบสามเหลี่ยมนะครับ นี่กรอบสามเหลี่ยมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตามกรอบนี้นะครับ แล้วก็เส้น trendline เราก็ควรรอให้เบรกขึ้นไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เบรกด้านบน หรือลงมา retest แล้วหลุด low แล้วก็ลงต่อครับ ก็โฟกัสที่โซนสามเหลี่ยมนี้นะครับผม โอเค ต่อมาดู ยู แคด อ่า ยู แคด นี้ตัวความหวังเลยครับ เนื่องจากได้ขึ้นไปทำการ test โซน supply ด้านบนนะครับ แล้วรอบนี้นะครับมีการเบรกเส้น trendline นี้ได้แล้วนะครับ เบรกเส้น trendline ที่เราตีไว้ได้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าเล่นด้าน sell ได้นะครับผม แล้วก็ เอส แอล ไว้ที่ High ด้านบนนะครับ จะปลอดภัยนะครับ แต่คาดว่าน่าจะมีการ retest นิดนึงนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับ แล้วก็ลงต่อได้ครับผม อ่า โอเค ตามที่รอกันมานะครับผม ถ้าเกิดใครได้ฟังบทวิเคราะห์เมื่อวานก็น่าจะได้ออเดอร์สวยๆแล้วนะครับผม เรามาดูเรามาดูต่อกันวันนี้นะครับว่าตัว ยู แคด จะลงมาตามที่เราคาดการไว้หรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ